ทุกคนวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ไปฉีดวัคซีนวันแรกนะคะ ได้เป็นของแอสตร้าค่ะ ไปฉีดของประกันสังคมนะคะ ก็ก่อนไปฉีดก็เตรียมตัวก็คือจะทานน้ำก็หนึ่งกระปุกใหญ่ๆนะคะ จะทานให้หมดนะคะ แต่ละวันนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวเนาะ แล้วก็ทานมาเรื่อยๆ แล้วก็ก่อนไปฉีดก็ทานเยอะๆดื่มดื่มเยอะๆ
ปีนี้ดวงดาวมันโคจรที่
แล้วก็ตอนเช้าที่ไปฉีดก็ อ่า ดื่มน้ำเยอะๆก่อนไปฉีดก็มีความกังวลนิดนึงนะคะด้วยน้ำหนักตัวที่
แล้วมันจะเกิดขึ้นอีก ก็อีกสองร้อยปีข้างหน้า
อ่า เยอะ
หมายความว่า
แล้วก็
ถ้าพ้นปีนี้ไปแล้ว
มีความเครียดเล็กน้อยเนาะ แล้วก็แต่ก็ไม่ถึงกับเครียดมาก
ผมจะหมดโอกาสได้ชีวิตผมคืนงั้นเหรอครับ
แล้วก็เอ่อ บวกกับมีประจำเดือนด้วยค่ะ วันที่ไปฉีดวันนี้ก็เป็นวันที่เป็นประจำเดือนวันที่สองนะคะ ก็แบบรู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกกังวลมากๆแต่ก็
อาจารย์ครับแล้ว ผมต้องทำยังไงครับ ผมถึงจะได้ชีวิตของผมคืน
คือมัน มันได้สิทธิ์แล้วก็เลยไม่อยากที่จะเสียสิทธิ์ก็เลยตัดสินใจไป
หากว่าพี่จะฝืนชะตาลิขิตของเราคุณจะมีโอกาส
ไปฉีดนะคะ และทีนี้
ในคืนที่พระจันทร์สีแดงเทา
พอไปฉีดฉีดตอนประมาณเก้าโมง คือคุณหมอมือเบามาก ไม่รู้สึกเลยว่าฉีดเสร็จตอนไหน หลังจากนั้นก็เราก็ไปนั่งพักดูอาการ สามสิบ นาทีค่ะ ก็มีมึนหัวนิดๆ แต่ก็ไม่ถึงกับมาก ก็ยังใช้ชีวิตปกตินะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ อ่า ประมาณช่วงบ่ายก็เข้าออฟฟิศแล้วก็ไปทำงานต่อค่ะ มีอาการมึนๆนิดๆแล้วนิดๆ แล้วก็แบบร้อนเผาๆตามตัว ก็คือไม่รู้ว่าเกิดจากแบบที่เราเป็นประจำเดือนหรือว่าเป็นเพราะวัคซีนนะคะ แล้วก็ช่วงประมาณ อ่า ก่อนเลิกงานประมาณสี่โมงนิดๆกว่าๆหรือห้าโมงนี่ก็เลยกลับ อ่า กลับบ้านมาก่อน เพราะว่ารู้สึกมึน
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัว
นิดๆแล้วก็พอมาถึงห้องก็เลยหา
ไม่มีจริง
อ่า ทานข้าว
ไม่ใช้กันมานานมากกว่า
ก
สี่สิบ
็คือตอนที่แบบมึนๆก็เลยหาอะไรร้อนๆมาทาน
เพราะยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะของดอกบัวคู่
ก็เลยสั่งเกาเหลาร้อนๆมานั่งทานกับข้าวก็รู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้นนะคะก็
ช่วยปากหอมปากสะอาด
อาบน้ำเสร็จ
ดีต่อเหงือกและฟัน
พออาบน้ำเสร็จก็เตรียมตัวที่จะนอน
คุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่อ
คือจาก
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรดั้งเดิมเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรง
อ่า หลังจากที่ทานข้าวเสร็จจนจนตอนเนี้ย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะ
ชมจะมาแนะนำโปรตีนเอทูจากวัวสายพันธุ์ดั้งเดิมตามธรรมชาติใหม่
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีก็ อาการที่เกิดขึ้นก็จะมีหน่วงแขนนิดๆ แล้วก็มึนหัวหน่อยๆ ส่วนไข้ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากคืนนี้หรือวันที่สองวันที่สามจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่ตัว อ่า หนึ่งเป็นคนที่ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะ แล้วก็ตอนไปฉีดเป็นประจำเดือนด้วยอะค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยค่ะว่าวัน วันที่คืนนี้หลังจากนี้วันที่สองวันที่สามหรือต่อต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอาการให้ อ่า ทุกคนฟังนะคะ ว่ามีใครเป็นแบบเราบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย